ว่าเราเราพยายามจะให้เขาเห็นแหละ แล้วก็สมาคมวายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของของของ Pride Month เข้ามาเข้ามาร่วมด้วยมา สอง ปี สาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ส่วนสำคัญเนี่ยคือการการบริหารจัดการภายในด้วยที่ที่ที่พอพอเอ่องานมันใหญ่ขึ้นงาน Pride Month เป็นงานที่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะทุกๆปีจะเห็นว่าคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญผมใช้คำว่าสิ่งสำคัญคือการที่ทุกๆคนนะครับจะจะเข้าใจเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดของงาน Pride Month คือการที่เราสนับสนุนความเท่าเทียมกันนะในเรื่องเพศสภาพเลยในเรื่องความเท่าเทียมกันในสิทธิของมนุษย์การเป็นมนุษย์นะครับ ดังนั้นเอ่อบางครั้งเนี่ยเอ่อหลาย ๆ คนเข้ามาทำงานนะครับเราอาจจะลืมตัว เอ อาร์ เอยอะไรเอยถ้ามาอาจจะไม่ได้เข้าใจจุดประสงค์ดีเท่าที่ควรเราก็จะต้องมีการกำชับนะฮะก็เขียนไว้เลยว่ามาปรับทัศนคติกันดีกว่า เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ได้นั่งคุยแล้วกับค่ายกับค่ายนะทางเจ้าของค่ายเองก็สนิทกันอยู่แล้วก็ก็พี่ผมขอโทษผมไม่ต้องขอโทษไม่ไม่ได้มีปัญหาเราไม่ได้มีปัญหากันแต่เราต้องการที่จะให้มีความเข้าใจก็พาน้องๆที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีการคือเขาเข้าใจว่าเอ่อตรงนี้เป็นพื้นที่ของของนักแสดงกลุ่มเดียวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอะไรเท่านั้นซึ่งซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดกันเยอะมากๆก็มีการขอโทษขอโพยกันนะครับ แล้วก็มีการปรับความกรอบความคิดแล้วก็วิธีการทำงานในต่อไปเนี่ยทางทาง ทางสมาคมเนี่ยตัวตัว ที บี แอล ซี สมาคมสนับสนุนวายวายไทยเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการทำงานที่ที่ชัดเจนแล้วก็ช่วยให้การสื่อสารเนี่ยเข้าถึงทุกๆคนที่ต้องทำงานทั้ง on ground ทั้งในการทำงานมากที่ขึ้นเพราะว่าทุกๆคนไปอ่ะเพื่อที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว ทุกๆคนไปฟรีกันนะครับ ทุกๆงานนี้คือทุกคนไปเพื่อเพื่อเป้าหมายที่ดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าทุกๆคนที่ทำงานก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับได้เคลียร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็ก็เลยบอกว่าก็ขอสงวนนามไว้ตอนแรกกะว่าจะแบบ
อ่าทุกคนอยากรู้ อันนี้คือทุกคนอยากรู้ว่าคือค่ายไหนใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่แต่ ครับผมเออเป็นค่ายพรรคพวกกันครับเพื่อนๆกันจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันครับก็เป็นเพื่อนกันทุกๆจริงๆแล้วทุกๆค่าย ทุกๆค่ายวายในในในประเทศไทยรู้จักกันอยู่แล้วครับผมแต่
ก็ได้ถามเขาไหมครับว่าทำไมเขาถึงมีความคิดกรอบความคิดที่แบบไม่เหมือนกับ
ทางค่ายไม่ได้มีกรอบความคิดนะครับ นักแสดงก็ไม่ได้มีกรอบความคิดนั้นครับมีแค่เฉพาะตัวบุคคลที่ที่ณเวลานั้นนะฮะแล้วก็แล้วก็ก็เลยได้ได้พูดคุยกันครับ
อืม
ผมก็ก็ตั้งสร้างปรับก็เรียกว่าปรับความเข้าใจกัน
เขาว่าไงบ้างฮะตอนที่ได้นั่งคุยปรับความเข้าใจกัน
ว่าไงเหรอฮะก็บอกว่าเขาคิดว่าเขาเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
อ่า
ครับเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เขาจะต้องทำงาน
อืม
ซึ่งซึ่งสถานการณ์เฉพาะหน้าอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันครับ
อืม คุณชายก็ไม่มีอะไรติดใจกับเหตุการณ์
ผมเป็นคนคุยง่ายครับผมชัดเจนครับผมแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนการพิมพ์ของผมผมเขียนว่าเวลาผมโพสอะไรก็ตามแต่ผมโพสชัดเจนทุกๆโพสต์นะครับใครตามใครตามผมจะค้นพบว่าเวลาผม
อืม
ผมเขียนอะไรที่จริงจังอ่ะผมจะถึงแม้จะมีอารมณ์ร่วมเล็กน้อยแต่ผมเขียนชัดเจนและเคลียร์ว่าเป้าทำไมถึงคิดเช่นนั้นทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็เขียนชัดเจนว่าอยากให้ ให้งานนี้เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการการช่วยเหลือในงาน Pride สนับสนุนงาน Pride บางกอก Pride มาตลอดนะครับแล้วก็ผมเองเป็นเป็นผู้จัดการนักแสดง ผมมีนักแสดงที่เป็น transgender อยู่ สอง คนนะฮะก็สนับสนุนมาตั้งแต่ต้นผลักดันกัน เพราะฉะนั้นเราก็สนับสนุน เรื่องเรื่องเรื่องเพศสภาพ เรื่องความเท่าเทียมทางเพศสภาพมาตลอดครับก็ก็ก็ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะ boy love หรือ girl love จริงๆแล้วมันมี แอล จี บี ที คิว จริง ๆ ที่ยังต้องทำงานกันอีกมากมายนะครับในเรื่องของการกีดกันการ casting การไม่เข้าใจว่าเราจะเขียนบทอย่างไรให้มีความเป็นยูนิเซ็กซ์มากขึ้น มีเพศสภาพที่ transgender สามารถเล่นได้นะ คนที่มีแบบเป็นคนข้ามเพศอะไรเอ่ยที่สามารถเล่นได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็พยายามเรียกร้องในในส่วนของเราในฐานะของการเป็น talent manager ครับผม ครับก็ตามนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่าน
ขอบคุณครับ